แมนยูรออยู่นะครับผมโอ้โหล่าสุดเอเย่นต์อย่างจอร์จเมนเดสครับบอกว่าเหยี่ยวลิสบอนเบนฟิก้าจะตัดสินใจของเจาเนเวสตอนซัมเมอร์นะครับนักเตะที่แมนยูอยากจะได้ จอร์จเมนเดสครับเอเย่นต์ของเจาเนเวสกองกลางดาวรุ่งเบนฟิก้าเนี่ยบอกว่าลูกค้าของเขาอาจจะย้ายทีมก็ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ท่ามกลางความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มิดฟิลด์ตัวรับวัย สิบเก้า ปีอย่างเจาเนเวสฝีเท้าพัฒนาอย่างรวดเร็วจนก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักในทีมของเบนฟิก้านะครับมีโอกาสลงสนามไปแล้วถึง สามสิบเก้า นัดในทุกรายการ สัญญาของเขาจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบแปด นู่นนะครับมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม ล้านปอนด์และมีข่าวลือออกมาเมื่อต้นสัปดาห์ว่าแมนยูเริ่มเจรจากับเบนฟิก้าแล้วเกี่ยวกับโอกาสดึงตัวเจาเนเวสมาโลดแล่นที่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วทางด้านของเหยี่ยวลิสบอนเบนฟิก้ารีบออกมาปฏิเสธข่าวนั้นเลยครับโดยยืนยันว่าไม่มีการเจรจากับแมนยูใดๆทั้งสิ้นเรื่องการซื้อขายนักเตะรายนี้ แล้วจอร์จเมนเดสครับเอเย่นต์ของเจาเนเวสบอกว่า รุยคอสตาประธานของพวกเขาจะตัดสินใจว่าเมื่อไหร่เขาจะพร้อมพิจารณาข้อเสนอ เป็นการตัดสินใจของสโมสรเสมอนั่นแหละผมสามารถรับข้อเสนอแล้วก็เงื่อนไขต่างๆได้ เมื่อถูกถามว่าเบนฟิก้าได้รับข้อเสนอขอซื้อตัวเจาเนเวสกับอันโตนิโอซิวาบ้างหรือยังนะครับในตลาดรอบนี้แหละจอร์จเมนเดสก็บอกว่า เอาใช่เลยมันเป็นสถานการณ์ที่ทั้งสองคนคงได้รับข้อเสนอหากประตูเปิดออก นักเตะจะอยู่กับเบนฟิก้าไปจนจบฤดูกาลอย่างแน่นอนที่สุดจากนั้นรุยคอสตาจะตัดสินใจว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดจากนั้นจะมีการประชุมพูดคุยกับนักเตะคนอื่นและเมื่อถึงเวลาเหมาะสมก็จะมีการตัดสินใจ อันนี้คือสิ่งที่จอร์จเมนเดสได้ออกมาเปิดเผยครับบอกว่าเดี๋ยวจะมีการตัดสินใจอนาคตของจอห์นเนเวสแข้งดาวรุ่งรายนี้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับว่าจะอยู่หรือว่าจะไปนะครับโอ้โหน่าสนใจเหมือนกันสำหรับแข้งรายนี้ครับอืมกำลังจับจับอยู่นะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมราศีจับแข้งรายนี้อยู่จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมต้องมาตามสถานการณ์ยาวๆ